สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาปั่นจักรยานลงเนินกันค่ะเดี๋ยวต้องรีบนะคะ
ฮะเมื่อกี้ความจำเต็ม
<laughs> มาเลยค่ะช็อตเด็ดของเรา
มากเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราจะลงแล้วค่ะ เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมนะคะ <laughs> ข้างหน้ามีก้อนหินด้วยอ่ะ ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูมุมสูงนะคะ
หนทางหนทางที่เราต้องไป
ดูเลยนะคะ
ไปแล้วนะคะ
มันเหมือนไม่สูงนะคะ แต่จริงๆอะไม่เหลือแล้วค่ะ มันก็กระตุกบ้างนะคะ
ว้าว
ดู ดูจากสภาพ กล้องสั่นแล้วนะคะฟางคิดว่า ฟางคิดว่าใช้ได้นะคะ
เมื่อกี้หน้ากระดกอย่างนี้เลย <laughs>
โอเคค่ะ
เราจะดูหน้าตอนลงมานะคะ ถ้าเพื่อนๆสต็อปทัน ช่วยแคปแล้วลงเฟซ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะฟางต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ฟางด้วยนะคะและถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe หรือว่าติดตามนะคะก็กดที่ตรงนี้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆใหม่ๆก่อนใครนะคะบ๊ายบาย